3ท่าหยินโยคะที่จะทำให้คุณหลับง่ายขึ้นกว่าเดิม ปกติเราจะเจอแต่ท่าโยคะที่ทำแล้วแบบคลายปวดเมื่อยโน่นนี่นั่นใช่ไหมแต่วันนี้3ท่านี้ของหยินโยคะนะคะ จะเป็นท่าที่ทำให้คุณนอนหลับดีขึ้น แต่จะต้องทำให้ถูกนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าทั้ง3ท่าทำยังไงบ้าง
ท่าแรกนะคะ ชื่อว่าท่า Banana Pose ค่ะ อยู่ในท่านอน จากนั้นเราจะรวบขามาชิดติดกันค่ะ ส่งแขนขวาแขนซ้ายขึ้นไปเหนือศีรษะ มือขวาจับศอกซ้าย มือซ้ายจับศอกขวา แยกขาข้างขวากว้างเล็กน้อย แล้วขาข้างซ้ายขยับตามมา จากนั้นขยับลำตัวส่วนบนให้เอียงมาทางขวา ส่งแขนทั้งสองข้างไขว้กันไว้ให้รู้สึกท่อนบนผ่อนคลายนะคะ หายใจออกให้รู้สึกท่อนล่างหนักโดยการยุบสะดือลงไปที่ก้นกบ แล้วอยู่ในท่าค้างไว้ แต่สำหรับบางท่านที่รู้สึกว่าขาสองข้างไม่สามารถเอามาอยู่ใกล้กันได้ อนุญาตให้เอาขาไขว้ไว้ได้ แล้วค้างไว้ เราจะไม่พลิกสะโพกขึ้นมานะคะ จะไม่มีสะโพกข้างไหนยกขึ้นมา ออกจากท่าค่ะ โดยการเอาขาข้างซ้ายกลับไปตรงกลาง ขาข้างขวาขยับตามไป ลำตัวส่วนบนขยับกลับมา แล้ววางมือลงข้างลำตัว ทำสลับทั้งสองข้างค่ะ
สังเกตว่าสะโพกครูเนี่ยจะอยู่กับที่เลยนะ จะไม่ขยับตามขาไปนะคะ แต่ละข้างนะคะ มือใหม่อาจจะค้างท่าแค่ 30 วินาทีก็ได้นะคะ แล้วก็จะค่อยๆ step ไป 1 นาที 3 นาที หรือสูงสุดไม่เกิน 6 นาที
ต่อไปท่าที่2เรายังคงอยู่ในท่านอนนะคะ สไลด์ขาขึ้นมาค่ะ อยู่ในท่า constructive rest เข่าชิด วางเท้ากว้าง รวบเท้าชิดติดกัน เขย่งปลายเท้าขึ้น ยกส้นเท้าลอย เราจะไม่ให้เข่าและข้อเท้าแยกจากกัน จากนั้นในจังหวะลมหายใจออก เราจะเทขาทั้งสองข้างไปทางด้านขวา พอเราล้มเข่าดีแล้วนะคะ ค่อยๆยืดขาข้างซ้ายออกไป ปลายเท้าถึงพื้นหรือไม่ถึงพื้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ยืดออกไปให้เข่าตึง เวลาออกจากท่างอเข่ากลับมาก่อน แล้วยกกลับมาตรงกลาง เอาเชือกผูกเข่ากับเท้าติดกันไว้เหมือนเดิม แล้วสลับข้างค่ะ
ท่าต่อไปเป็นท่านั่งค่ะ นั่งแยกขาออกจากกันค่ะ ไม่จำเป็นต้องแยกกว้างมาก เอาเท่าที่เราไหวนะคะ แต่พอเราแยกขาเสร็จแล้วนะคะ กดปลายเท้าลงค่ะ พอยเท้าลง ท่านี้ชื่อว่าท่าดราก้อนไฟ ถ้าใครที่กางขาแล้วแบบหลังงอแบบนี้นะคะ ไม่สามารถยืดหลังตรงได้ ให้เราหาหมอนหนาๆนะคะ หรือบล็อกโยคะถ้ามีนะคะ เอามาหนุนที่ใต้สะโพกก่อน พอเราหนุนที่ใต้สะโพกแล้วปุ๊บ เราก็จะสามารถอยู่ในหลักท่าที่หลังตรงได้นะคะ หายใจเข้าสบายๆนะคะ หายใจออกยุบสะดือพับลำตัวไปข้างหน้าวางมือลงไปที่พื้น ผ่อนคลายคอ ผ่อนคลายบ่าไหล่ หลังคอผ่อนคลาย ศีรษะปล่อยสบายๆ ให้เรารู้สึกการวางมือเนี่ยไม่ใช่เป็นการเกร็งนะคะ เราจะรู้สึกวางแค่แบบวางลงไปเฉยๆ แค่ค้ำเอาไว้ไม่ได้ออกแรงใดๆเลย เวลาออกจากท่าเงยหน้าขึ้นมา แล้วยกลำตัวกลับไปตรงกลาง แล้วรวบขากลับมาค่ะ สาเหตุที่ 3 ท่านี้ทำให้เราหลับง่ายขึ้น เพราะว่าเขาไปกระตุ้นเส้นลมปราณหลักๆของร่างกายค่ะ โดยเฉพาะเส้นลมปราณหัวใจ เส้นลมปราณตับ เส้นลมปราณถุงน้ำดี ซึ่งทั้ง 3 เส้นนี้มีความสำคัญมากๆต่อการนอนหลับของเรา ข้อสำคัญของการค้างท่าหยินโยคะนะคะ อันนี้สำคัญนะ ต้องดูให้จบ ฟังให้จบนะ จะต้องหายใจให้สม่ำเสมอค่ะ โดยวิธีการหายใจถ้าคนที่ฝึกหยินโยคะเนี่ย เราจะส่งความรู้สึกหายใจเข้าไปที่แผ่นหลัง แต่ถ้าใครที่ฝึกใหม่นะคะ อาจจะรู้สึกว่ามันลำบากก็หายใจเข้าสบายๆนี่แหละ แต่เวลาหายใจออกให้เรายุบสะดือลงไปลึกๆค่ะ เหมือนเราใช้สร้างภาพในสมองเราว่าส่งสะดือลงไปหาก้นกบแบบนั้น แล้วก็วนเวียนอยู่แบบนี้ ซึ่งอันนี้เราเรียกว่าการทำงานกับลมหายใจค่ะ ในขณะที่ค้างท่าเราจะต้องรู้สึกว่าร่างกายท่อนบนเราสบายนะคะ จะต้องไม่เกร็งเลย คอบ่าไหล่เราจะต้องผ่อนคลาย แล้วร่างกายท่อนล่างเราจะต้องรู้สึกถึงการ grounding หรือรู้สึกว่ามันโดนถ่วงหนักลงไปที่พื้นตลอดเวลา ถ้าทำได้แบบนี้นะคะ คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าเรารู้สึกง่วงหลังจากที่เราทำเสร็จนะคะ อาจจะอยู่ในสภาพพร้อมเตรียมนอนเลยก็ได้นะ นอกจากเราจะได้ความง่วงแล้วเนี่ย เรายังจะได้การคลายกล้ามเนื้อในเชิงลึกเลยนะ ทั้งตัวทั้งด้านข้างของเรา แล้วก็ส่วนของหลังนะคะ แล้วก็ตรงช่วงขาหนีบ อันนี้ก็จะเป็นผลพลอยได้ที่ตามมา มันจะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ที่ครูกล่าวไปในเชิงลึกเลยนะคะแล้วถ้าใครที่ทำแล้วได้ผลยังไง หรือมีอะไรอยากจะสอบถามก็คอมเมนต์เอาไว้ และทั้งหมดนี้ก็คือหยินโยคะค่ะ